สวัสดีครับท่านที่เคารพครับลายมือปฏิรูปตอนที่ 29 โดยอาจารย์พงศ์พีรณัฐ กลับมาในตอนนี้ตั้งชื่อว่าตอนเกิดมาจนสร้างตนเป็นเศรษฐี คนเราบางทีเลือกเกิดไม่ได้นะครับแล้วแต่บุญแต่กรรมที่สร้างสมไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน สร้างมาดีก็มาได้ดีตั้งแต่ต้นมือ ถ้าสร้างมาครึ่งครึ่งกลางๆค่อนข้างดีก็มาดีเมื่อปลายมือเมื่อบุญมาส่งเสริม คราวนี้เมื่อเราเกิดมาจนแล้ว เราจะทำอย่างไรจะรู้ว่าเราจะสามารถพลิกฟื้นจากความจน ขึ้นสู่ความอยู่ดีกินดีร่ำรวยหรือสามารถจะเป็นเศรษฐีได้หรือไม่ ก็จะมีเครื่องหมายในมือบอกให้เรารู้ตัวล่วงหน้าไว้แล้วนะครับ คราวนี้เรามา ดูเบอร์โทรของอาจารย์พงศ์พีรณัฐก่อนนะครับ อาจารย์พงศ์พีรณัฐมีสำนักงานอยู่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกอยู่ติดกับวัดใหญ่ครับหรือวัดหลวงพ่อพุทธชินราชนั่นเองนะครับมาง่ายหาสะดวกครับเบอร์โทร 0891218933 ถ้าไม่ได้มาเองจะดูทางไลน์ก็แอดไลน์ ID 7853567 นะครับ เมื่อแอดไลน์ ID มาผมก็จะส่งภาพมือตัวอย่างไปให้ว่าถ่ายภาพแบบไหนซึ่งไม่ยากเลยครับ ถ้ามาดูด้วยตนเองที่อำเภอเมืองพิษณุโลกที่วัดใหญ่พิษณุโลกนะครับ ค่าดูท่านละ199 บาท แต่ถ้าท่าน จะดูทางไลน์ ค่าดูต่อท่านก็คือ399 บาทครับผมคราวนี้มาเริ่มต้นเนื้อหาสาระของเรา ที่ พูดว่า เกิดมาจนสร้างตนจนเป็นเศรษฐี จะมีเครื่องหมายอะไรนะครับ ดูไม่ยากครับ เส้นชีวิตนะครับ เส้นสมอง เส้นใจครับ เนินต่างๆที่อยู่บนมือข้างบนนี้นะครับนี่คือเนินพุธ นี่คือเนินอาทิตย์ นี่คือเนินเสาร์ นี่คือเนินพฤหัส อันดับแรกเลยเนินต้องได้มาตรฐานทุกเนิน ไม่แฟบไม่แบนมีความสมบูรณ์ของเนิน เนื้อเป็นสปริง กดแล้วมีพลังนะครับถ้าอย่างนี้ องค์ประกอบที่1นะครับ คนจะเป็นเศรษฐีได้หรือร่ำรวยได้ก็ต้องมีองค์ประกอบตรงนี้ก่อนอื่นเลยนะครับแต่ครั้นี้เกิดมาจนเนี่ย เราจะดูตรงไหนดูเส้นวาสนาก่อนครับที่เกิดของเส้นวาสนาจะบอกเหตุ ในชีวิตของเรานะครับ ในที่เกิดของเส้นวาสนาถ้าว่าเส้นวาสนาของใครก็ตามเกิดบนเส้น ชีวิตตรงกลางเนี่ยครับตรงกลาง เกิดตรงนี้ครับตรงกลางเนี่ยนะครับ ตรงนี้คือที่เกิดถ้าตรงกลางเนี่ยมันจะอยู่บริเวณอะไรครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่า เนินอังคารกลาง หรือที่ราบลำบาก ที่ราบลำบากทำไมเรียกอย่างนั้นครับเพราะว่า ถ้า เส้นวาสนาเกิดแถวเนี้ยต้องสร้างตัวมาด้วยความลำบากครับ ต้องสร้างตัวด้วย ความเหนื่อยยากด้วยลำแข้งของตนเอง ต้องสร้างตัวด้วยความมุมานะ ต้องใช้ความรู้ความสามารถแลกมาซึ่งความสำเร็จ คนนี้เส้นวาสนาเกิดจาก เส้นชีวิต ก็คือความสำเร็จของเขาจะเกิดจากตัวตนของเขาเองความรู้ความสามารถของเขาเอง และ จุดที่เกิดนี้อยู่บริเวณที่ราบลำบากด้วยครับ ก็หมายความว่าสร้างตัวตนเองมาด้วยความเหนื่อยยากด้วยความรู้ความสามารถ คราวนี้เมื่อเรารู้ว่าจุดเกิดตรงนี้ด้วยความลำบากด้วยตัวตนด้วยลำแข้งด้วยความรู้ความสามารถแล้วจะสำเร็จหรือไม่ เราจะมาดูตรงไหนดูที่ปลายเส้นวาสนาครับ ถ้าปลายเส้นวาสนามาจ่ออยู่แค่นี้ สร้างตัวมาก็ไม่สำเร็จนะครับ ไม่สำเร็จมาแค่นี้หมายถึงว่าต่ำกว่าเส้นสมองเห็นไหมครับต่ำกว่าเส้นสมอง มาถึงตรงนี้ก็จอดไม่ต้องแจวอีกเหมือนกันครับ สร้างมาด้วยลำบากแล้วก็ยังมาล้มเหลวเอาตรงนี้นี่หมายความว่าถ้าไม่มีเส้นวาสนาต่อขึ้นไปข้างบนนะครับ ถ้าปลายเส้นวาสนา เขา พุ่งขึ้นมาถึงเนินเสา อย่างนี้แหละครับเรียกว่า ทะลุความลำบากขึ้นสู่ความสำเร็จนะครับถึงแม้เขาจะเริ่มต้นด้วยความยากลำบากหรือใช้ความรู้ความสามารถต้องแลกกับความสำเร็จมา แต่มือนี้เขาจะ สำเร็จได้ เป็นอย่างดีนะครับ คราวนี้เรามาดูที่มือที่เราถ่าย พิมพ์ไว้นะครับ ดูตัวอย่างมือจริง ผมจะวาดเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจ ครับ เส้นใจ เส้นวาสนาเขาเกิดที่นี่ครับ หนึ่งเส้นตรงนี้ มาต่อหนึ่งเส้นตรงนี้ แล้วก็มี victory มากครับคนนี้มี victory มากนี่ครับผมวาด victory ตามที่เขาเกิดนะครับ อีกเส้นนึงเกิดที่นี่ครับ แล้วขึ้นไปก็ไปเจอกันแล้วตรงนี้มีอีกเยอะเลย ตรงนี้แหละครับเขาเกิดที่เส้นชีวิตเห็นไหมครับ เกิดที่เส้นชีวิตคือ มีความมุมานะพยายาม ที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาจาก ความไม่มีอะไรของเขาแล้วเขาก็สามารถที่จะสร้างขึ้นมาจนสำเร็จ ที่สำเร็จเพราะอะไรครับเรามาดูที่ปลายเส้นวาสนาเนี่ย มาถึงเนินเสาเลยเส้นสมองขึ้นมาและมี victory เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ หมายความว่าชีวิตของเขาเมื่อต่อสู้ฟันฝ่ามาแล้วพบกับความสำเร็จที่ใหญ่โตเป็นระยะระยะ สำเร็จอยู่เรื่อยเริ่มต้นอะไรก็สำเร็จมาอย่างนี้ก็แสดงว่า เมื่อบั้นปลายชีวิตของเขาเนี่ย เขาก็มีเงินมีทองมากเพราะอะไรครับองค์ประกอบอื่นๆเขาก็มีเช่น เส้น Financial Line คือเส้นการเงินแล้วเส้นอาทิตย์เนี่ยความสำเร็จของเขานะครับ นี่ความสำเร็จของเขาแล้วก็เขามีเส้นความรู้ความสามารถ3เส้นเลยนะครับ ลักษณะอย่างนี้ สร้างตัวตนมาจากไม่มีอะไร จนกระทั่งมาได้เป็นเศรษฐีหรือมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือเมื่อยามแก่ยามเฒ่าครับ ก็ดูง่ายๆครับไม่ยากสำหรับลายมือนะครับก็ขอให้ท่านสมาชิกที่ดูรายการลายมือปฏิรูปถึงแม้ว่า เราจะเกิดมาไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง แต่ขอให้เรามีความมุ่งมั่น ใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ เราก็สามารถที่จะผลักดันตัวเองไปสู่ความร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ